สวัสดีค่ะ บ้านสวยนะคะ พื้นที่กว้างค่ะ บ้านเดี่ยวใกล้เมือง พิกัดหนองพวงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด 127 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ราคามีให้ท่านเลือก 2 เงื่อนไขนะคะ ตามสภาพราคา 1,790,000 บาท ถ้าให้รีโนเวทก่อน ราคา 2,290,000 บาทค่ะ เลือกได้เลยนะคะ จะให้รีโนเวทให้หรือว่าจะไปรีโนเวทเองนะคะ เลือกเรทราคากันเอาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ มีที่จอดรถ 4-5 คัน อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ตลาดค่ะ อยู่ใกล้ค่ายสุรธรรม อยู่ใกล้กองบิน1ด้วยค่ะ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ บ้านเดี่ยวใกล้เมืองนะคะ พื้นที่เยอะๆค่ะ เป็นที่ดินโฉนด สนใจนัดชมหรือว่าสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปนะคะสำหรับกรณีนัดชมนะคะ ให้นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางอย่างน้อย 1 วันค่ะทุกท่าน โทรนัดกันก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ